สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกวรรณ พิมพ์คำไหล และนายวุฒินันท์ คำสิงห์ วันนี้จะมานำเสนอโครงงาน คุณธรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชน สมาชิกผู้เข้าร่วมโครงงาน หนึ่ง นางสาวกนกวรรณ พิมพ์คำไหล สอง นายวุฒินันท์ คำสิงห์ สาม นางสาวปณิดา บุญทองล้วน สี่ นายอเนก ศรีหนองห้าง ห้า นายสมบัติ วิลาพัง หก นางสาวอนันต์พร เดชป้องหา เจ็ด นายช่วย ประทุม หน่วยงานที่รับผิดชอบ ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองสกลนคร หลักการและเหตุผล การปลูกจิตสำนึกด้านจิตสาธารณะ คือการปลูกฝังจิตใจให้บุคคลมีความรับผิดชอบต่อตนและสังคม เป็นการสร้างคุณธรรม จริยธรรมภายในให้บุคคลรู้จักเสียสละ ช่วยแรง ร่วมใจและช่วย ร่วมใจและร่วมมือในการทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์เพื่อส่วนรวม หรือกิจกรรมที่ช่วยลดปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วในสังคมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตสร้างสรรค์ประโยชน์สุขของคนในชุมชนร่วมกัน ก่อให้เกิดความรู้ เป็นเจ้าของในสิ่งที่เป็นสาธารณะ ในสิทธิและหน้าที่ที่ดูแลและบำรุงรักษาร่วมกันและช่วยเหลือผู้ที่ทุกข์ยากหรือผู้ที่ร้องขอความช่วยเหลือโดยไม่ขัดต่อกฎหมายหรือกฎระเบียบสังคม ลักษณะสำคัญประการหนึ่งของกิจกรรมจิตอาสาก็คือเป็นกิจกรรม ตามความสมัครใจนักศึกษาจะต้องลงมือทำ ด้วยความรับผิดชอบของตนเองโดยคำนึงถึงผลประโยชน์ที่สังคมจะได้รับจากการกระทำดังกล่าวจึงทำให้นักศึกษาที่เข้าร่วมกิจกรรมสามารถพัฒนาคุณลักษณะที่พึงประสงค์การเรียนการสอนมุ่งเน้นให้นักศึกษาได้รับองค์ความรู้ด้านการศึกษาอาชีพ ส่วนตัวและสังคมกลุ่มกิจกรรมพัฒนาผู้รู้ของสถานศึกษาจึงได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนในลักษณะกลุ่มกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญโดยเฉพาะในด้านส่วนตัวและสังคม ทางกลุ่มกิจกรรมได้จัดรูปแบบกิจกรรมตามหลักสูตรสถานศึกษา มุ่งเน้นปลูกฝังให้เยาวชนมีจิตสาธารณะพร้อมที่จะช่วยเหลือสังคมสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของการจัดการศึกษานอกระบบ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในด้านการพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียนด้านจิตสาธารณะ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญยิ่งที่จะให้นักศึกษาเริ่มมีจิตสำนึกอาสา เป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นผู้นำสังคมอย่างมีจิตสำนึกต่อไป วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อชุมชน สอง เพื่อเก็บกวาดใบไม้ในชุมชนให้สะอาดน่าอยู่ สาม เพื่อนำเศษใบไม้หมักทำเป็นดินปลูก สี่ เพื่อให้นักศึกษามีระเบียบวินัยต่อตนเองและสังคม ห้า เพื่อเป็นการรณรงค์เรื่องการพัฒนาความสะอาด ลดปริมาณขยะในชุมชน สถานที่สาธารณะ วัดและโรงเรียน
หก วิธีการดำเนินงาน ขั้นตอนการเตรียมการ หนึ่ง ประชุมหรือหารือวางแผนการทำงาน สอง แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ สาม ขอคำปรึกษาจากครูที่ปรึกษา ครูกศน.ตำบล หรือครูศูนย์การเรียนรู้ต่างๆ ขั้นตอนการดำเนินงาน หนึ่ง ตั้งชื่อโครงงาน สอง ประชุมแกนนำผู้ดำเนินการและนักศึกษาเพื่อกำหนดกิจกรรม สาม ค้นคว้าหาข้อมูลจากสถานที่ต่างๆ สี่ จำทำร่างโครงงานคุณธรรมจิตอาสา เพื่อพัฒนาชุมชน ห้า ประชาสัมพันธ์โครงงานคุณธรรมจิตอาสาเพื่อพัฒนาชุมชน หก ดำเนินการทำกิจกรรมโดยมีการส่วนรวมของผู้ปกครองชุมชน นักศึกษา ครูกศน.ตำบล ครูสรช เจ็ด ประเมินผลสรุปการทำโครงงาน แปด สรุปผลรายงานโครงงาน วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง เพื่อปลูกฝังและสร้างจิตสำนึกที่ดีต่อชุมชน สอง เพื่อเก็บกวาดใบไม้ในชุมชนให้สะอาดน่าอยู่ สาม เพื่อนำเศษใบไม้หมักทำดินปลูกดิน สี่ เพื่อให้นักศึกษามีระเบียบวินัยต่อตนเองและสังคม ห้า เพื่อเป็นการรณรงค์เรื่องการพัฒนาความสะอาดลดปริมาณขยะในชุมชน สถานที่สาธารณะและวัด หก วิธีดำเนินงาน ขั้นตอนการเตรียมงาน หนึ่ง ประชุมหรือหา แผนการทำงาน สอง แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ สาม ขอคำปรึกษาจากครูที่ปรึกษา ครูกศน.ตำบล หรือครูกศน.